ทีนี้เรามาดูมุมมุมด้านนี้กันนะคะมุม มุมด้านซ้ายค่ะที่ที่จะมีนวางและตรียางค์มาดูกันค่ะว่าเราดูยังไงนะคะ มาดูที่ลัคนานะคะ สถิตราศีกันอยู่ที่สิบสี่องศาห้าสิบสี่ลิบดาตรียางสองเจ็ดนวางห้าหกคืออะไรนะคะ ตรียางสองแล้วก็เจ็ดเนี่ยสองคือตรียางที่สองค่ะตรียางที่สอง คือในวงกลมลัคนาเนี่ยนะคะ มีแบ่งออกเป็นสิบสองช่องแล้วหนึ่งราศีเนี่ยจะแบ่งตรียางออกเป็นสามตรียาง ตีตรียางที่หนึ่งตรียางที่ที่สองตรียางที่สาม ในดวงอาจารย์เนี่ยลัคนาเกาะตรียางที่สองคือเสาร์ค่ะ นะคะคือแบบเป็นคนที่ เหมือนกับ ได้รับอิทธิพลของดาวเสาร์เมื่อกี้เสาร์เป็นตนุเศษไปแล้วตรียางที่สองยังเป็นตรียางของดาวเสาร์อีกคือเป็นคนร้ายเนี่ยเป็นคนร้ายน่ากลัวคืออาจารย์น่ากลัวไงดวงมันบอกแบบนี้นะคือแบบคือถ้าใครมาทำร้ายอะไรแบบเราอาจจะไม่โต้ตอบตรงๆแต่เรากลั่นแกล้งเขาลับหลังได้คือดาวเสาร์อะน่ากลัว ดาวเสาร์กับดาวอังคารอันไหนน่ากลัวกว่ากันนะคะดาวอังคารเป็นนักเลงเล็กนะคะตามหลักโหราศาสตร์คือเวลาใครมาทำอะไรเนี่ยเขาจะตอบโต้ไปตรงๆเดี๋ยวนั้นเลยแต่ดาวเสาร์เป็นนักเลงใหญ่คืออาจจะไม่แสดงท่าทีโกรธเคืองอะไรเลยแต่ว่าวางแผนซับซ้อนทำให้ไอ้คนที่ กลั่นแกล้งเขาอ่ะ มีอันเป็นไปแบบอย่างแย่กว่าที่ทำกับเขาประมาณสิบยี่สิบเท่าค่ะเป็นคนที่อาฆาตแรงแล้ว แล้วน่ากลัวแล้ววางแผนแบบ วางแผนซับซ้อนด้วยไม่มีใครรู้ว่าทำด้วยนะคะ มาดูนวางนะคะนวางห้าหกคืออะไร นวางห้าหกห้าก็คือนวางที่ห้าให้เราวิธีการดูนะคะว่านวางที่ห้าคืออะไร ให้ดูก่อนว่าอันนี้เราดูที่ลัคนากันใช่ไหมคะ ราศีกันเนี่ย เป็นราศีธาตุดิน ดังนั้นให้เราไปตั้งต้นที่ต้นธาตุธาตุดินนะคะคือมังกร การเป็นธาตุดินนะคะ ถ้าเราจะดูนวางนี้มาอยู่ที่ไหนให้เราไปที่มังกรให้เราไปที่ต้นธาตุของราศีนั้นเลย แล้วนับไปห้าช่องค่ะ มังกร กุมมีนเมษพฤษภ นวางนวางของลัคนาจารย์จะไปตกที่พฤษภนะคะ เห็นเห็นไหมคะว่าว่ามันห้าหกอ่ะหกก็คือเจ้าเรือนของราศีพฤษภดาวศุกร์แสดงว่านวางของอาจารย์ตกดาวศุกร์ ลัคนาอาจารย์เนี่ย ลัคนาอาจารย์เนี่ยเป็น ไปตกตียางดาวเสาร์มีนิสัยของดาวเสาร์คือมีความโหดร้ายแต่ว่านวางไปตกดาวศุกร์ก็มีความใจดีอยู่บ้างไม่ได้โหดร้ายซะทีเดียวนะคะมันทำให้ ให้ให้เรื่องลัคนามันละเอียดเข้าไปอีก แล้วทีนี้พอเราดูลัคนาแล้วนะคะเราก็มาดูที่อาทิตย์อาทิตย์ก็จะมีตียางและวางเหมือนกัน อาทิตย์จะอยู่ที่ราศีที่สิบเอ็ดมีนจะเห็นว่าราศีมีนจะไม่ใช่ราศีที่สิบสองเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่า นับราศีจักรเขาเริ่มที่ราศีเมษเป็นราศีที่ศูนย์ค่ะราศีเมษเป็นราศีที่ศูนย์ราศีพฤษภเป็นราศีที่หนึ่งราศีมิถุนเป็นราศีที่สองดังนั้นราศีมีนเป็นราศีที่สิบเอ็ดนะคะที่เขาเริ่มราศีเมษเป็นศูนย์เพราะว่าเขาบอกว่าจักรวาลเริ่มต้นจากศูนย์เกิดจากไม่มีอะไรเลยนั่นเองค่ะ มาดูกันต่อนะคะที่ ราศีมีนนะคะ ราศีมีน อยู่ที่ สามองศาสามสิบสี่ลิบดานะคะตรียางหนึ่งห้าแล้วก็นาคแสดงว่า ดาวดาวอาทิตย์ของอาจารย์ที่มีนเนี่ย ตกตรียางแรกค่ะตรียางที่หนึ่งตรียางที่หนึ่งตรียางของดาวพฤหัสบดีแล้วติดพิษนาคด้วย ติดพิษอะไรมันหมายถึงเราทำกรรมเกี่ยวกับไอสัตว์นั้นนะคะ สัตว์นั้นคืออาจารย์เนี่ยอาจจะทำกรรมเกี่ยวกับงูนะคะ ทำกรรมเกี่ยวกับงูทำให้ดาวอาทิตย์ของอาจารย์ติดพิษนาคค่ะพิษจะมีหลายอย่างก็มีพิษนาคพิษครุฑนะคะแล้วก็ พิษนาคพิษครุฑ เดี๋ยวนะคะ แล้วก็พิษสุนัขอีกอันหนึ่งนะคะพิษนาคพิษครุฑพิษสุนัขอาจารย์ติดพิษนาคแสดงว่าอาจารย์เนี่ยเคยทำกรรมไม่ดีเกี่ยวกับงู แล้วมาดูที่นวางนะคะสองหนึ่ง นวางสองหนึ่งให้เราดูก่อนว่าอาทิตย์อยู่ที่ไหนอยู่ที่มีนเป็นธาตุน้ำให้เราไปตั้งต้นที่ราศีกรกฎค่ะซึ่งเป็นต้นธาตุน้ำแล้วนับไปสองนะคะกรกฎหนึ่งสิงห์สองไปตกที่สิงห์นวางของอาจารย์อยู่ที่ดาวอาทิตย์ดังนั้นนะคะดาวอาทิตย์ของอาจารย์เนี่ยนอกจากจะมีลักษณะของราศีมีนแล้ว นะคะก็มีลักษณะของดาวพฤหัสบดีเสริมเข้าไปอีกแล้วก็ลักษณะของดาวอาทิตย์ด้วยนะคะ ก็คือเป็นคนที่หยิ่งในศักดิ์ศรีเหมือนกันนะคะค่อนข้างมีอีโก้เหมือนกันค่ะ ได้ลักษณะได้รับลักษณะของดาวอาทิตย์มานะคะ มาดูที่ดาวจันทร์ค่ะดาวจันทร์ ดาวจันทร์อยู่ที่ราศีเมษราศีที่ศูนย์นะคะ อยู่ที่ศูนย์องศาห้าสิบหกลิบดาค่ะตรียางหนึ่งสามนะคะ ติดพิษหน้าค่ะ นะคะตรียางที่หนึ่งดาวอังคารเลย แล้วก็นวางก็หนึ่งสามนะนวางก็นับจากเมษไปหนึ่งก็ตกที่เมษแล้วก็สามก็คือเรือนดาวอังคารเป็นโคตมค่ะอันนี้ได้วรโคตวรโคตนวางนะคะวรโคตนวางก็คือดาวที่เข้มแข็งเทียบเท่าเกษตรอุดเลยจันทร์อาจารย์จะเป็นมหาจักรนะคะแล้วในนวางยังได้วรโคตด้วยแสดงว่ามันเป็นสามอย่างเลยเป็นมหาจักรเป็นเกษตรเป็นอุดจันทร์ค่อนข้างตำแหน่งเข้มแข็งค่ะ จันทร์นี้ก็หมายถึงคุณแม่นะคะคุณแม่เป็นคนจิตใจเข้มแข็งเป็นผู้หญิงที่เก่ง แล้วก็หมายถึงตัวเราด้วยเพราะเราเป็นผู้หญิงนะคะในดวงชะตาของผู้หญิงเนี่ยเราสามารถตั้งลัคนาที่ดาวจันทร์ได้จะมีน้ำหนักเท่าๆกับลัคนาเลยอย่างอาจารย์เป็นลัคนากันเนี่ยก็จะ ทายว่าเป็นเมษด้วยก็ได้ค่ะเวลาดาวจรกระทบราศีเมษก็จะมีผลต่ออาจารย์เหมือนกันนะคะ ทีนี้มาดูว่าติดพิษนาคเนี่ยนะคะ พูดถึงติดพิษนาคอาจารย์ว่ามันมันเป็น เรื่องจริงนะว่าเราทำร้ายงูเพราะว่า อาจารย์เคยฆ่างูตายมาสองตัวแล้วนะคะไปเหยียบมันคือเหมือนกับว่ามันจะมาทำร้ายเพื่อนของอาจารย์อ่ะ อาจารย์ก็เลยไปเหยียบมันคือเพื่อนอาจารย์เขาตกใจกลัวใช่ไหมคะตอนสมัยที่เรียนจุฬาแล้วเขาก็ร้องกรีดกรารกันอาจารย์ก็เลยไปเหยียบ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 จนมันบี้ไปค่ะแล้วก็เมื่อเร็วๆนี้ค่ะเมื่อเดือนที่แล้วก็มี แมวมันคาบงูเข้ามาอาจารย์ก็กลัวว่างูจะกัดแมวอาจารย์ก็เลย เอารองเท้าเหยียบมันเข้าไปนะคะเนี่ยค่ะมันก็เลยติดพิษนาคถ้าเกิดเราเจอมันติดพิษครุฑเนี้ยแสดงว่ามันเป็นบาปที่ทำเกี่ยวกับนกอะค่ะนกพวกนกนกกระจิบนกกระจอกไปถึงนกใหญ่ๆเลย ถ้ามันเป็นบาปเกี่ยวกับสุนัขนะคะพวกสุนัขหรือแมวสัตว์สี่เท้าเนี่ย มันก็จะขึ้นติดพิษสุนัขค่ะ นาคนี่ก็คือดาวเสาร์นะคะดาวเสาร์ส่วนครุฑคือดาวอาทิตย์แล้วก็สุนัขคือดาวพุธนั่นเองค่ะคนส่วนใหญ่ก็จะติดพิษพวกนี้นะคะอยู่จะไม่ค่อยมีดวงใครที่ไม่มีติดพิษเลยนะเพราะว่าทุกคนก็มีบาปของตนเองนะคะ ทีนี้ตรียางกับนวางมีไว้ทำไมนะคะ ตรียางเนี่ยนะคะก็คือดวงชะตาของเราตอนอายุหลังสามสิบปีค่ะพอเราอายุสามสิบปีนะคะดวงเราจะขับเข้าตรียาง เราจะเหมือนดวงตรียางเลยอย่างอาจารย์เนี้ยตรียางของอาจารย์เนี่ย มันไปตกเสาใช่ไหมคะไปตกที่ เออเดี๋ยวนะคะ อันนี้มัน ไปตกดาวเสาร์ ตรียางของอาจารย์เนี่ยก็จะไปเป็นราศีมังกรค่ะเคยผูกออกมานะคะ ดวงชะตาจะเปลี่ยนเพราะคนเราอายุสามสิบปีขึ้นไปดวง ดวงชะตาจะเปลี่ยนเป็นราศี ของตรียางนะคะแต่ว่ายังคงดวงเหมือนเดิมอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้เราทายราศีจากเดิม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทายตรียางจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่พอเราอายุห้าสิบเอ็ดปีขึ้นไปดวงจะขับเข้านวางจักรก็ทายราศีจากเดิม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทายนวางจักร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะอันนี้เป็นเคล็ดลับโหรที่ไม่ค่อยมีใครรู้นะคะหมอดูเขาไม่ค่อยบอก คือบางคนเนี่ยเรียนโหรมาตั้งนานยังไม่รู้เลยว่าตรียางกับนวางเนี่ยคืออายุของเราตอนอายุสามสิบปีขึ้นไปกับห้าสิบปีขึ้นไป ยังเข้าใจว่าเป็นแค่คุณภาพของดาวเท่านั้นค่ะแต่จริงๆมันมีมากกว่านั้นนะคะ